เอาคุณพ่อคุณแม่ประกันสังคมมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าว้าวุ่นเลยไหนอะประกาศชัดเจนเลย ปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามกับมาตราสามสิบเก้าจากเดือนละแปดร้อยบาทเปลี่ยนเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทมีผลเดือนมกราคมปีหกแปด ทำไมฉันไปดูบัญชีของฉันมันยังกลายเป็นแปดร้อยบาทเหมือนเดิมเลยอ้าวมันคืออะไรกันไม่ต้องตกใจนะครับปกติเนี่ยเราเนี่ยเป็นการจ่ายแบบเกินสิทธิ์สามเดือนนะครับมิฉะนั้นเงินที่คุณได้อยู่เงินสงเคราะห์บุตรที่คุณได้อยู่ในเดือนมกราคมยังคงเป็นสงเคราะห์บุตรปีหกเจ็ดนะครับยังไม่ใช่ปีหกแปดคำถามต่อมาก็คือว่าอ้าวแล้วเงินสงเคราะห์บุตรที่บอกว่าปรับเพิ่มขึ้นในเดือนมกราคมเนี่ยคุณจะไปได้เมื่อไหร่ก็สามเดือนนับจากนี้ก็คือคุณก็จะไปได้ประมาณเมษายนปีหกแปดมันถึงจะเป็นงวดวันที่หนึ่งมกราคมปีหกแปดมิฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือมกรากุมภามีนาคุณยังคงได้แปดร้อยเพราะมันเป็นเงินของปีหกเจ็ดส่วนเงินของปีหกแปดมกราคมเนี่ยคุณจะไปได้เดือนเมษายนปีหกแปดนะครับโอเคนะสั้นๆทำความเข้าใจนะครับไม่ต้องตกใจถ้าได้แปดร้อยบาทอยู่สามเดือนนี้ไม่ต้องตกใจปกติครับ